สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เวลานี้เวลา 8นาฬิกา20นาฬิกา5นาทีของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับอ่ะวันนี้ก็มีเรื่องที่มาเตือน กับ FC นะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ สามีนะครับใกล้ที่จะเสียชีวิตนะครับตอนนี้วันนี้ก็มีทางฝั่งเยอรมันเนี่ยเมื่อกี้ก็คุยกันไป30นาทีนะครับเมื่อกี้คุยไปนี้30นาที ก็มีสามีฝั่งเยอรมันที่จะ เป็นโรคร้ายมะเร็งแล้วก็จะผ่าตัดทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็ ภรรยาก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงสามีก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเพราะเขา plan ว่าจะไปอยู่เมืองไทยแบบถาวรด้วยกันนะครับแล้วก็เขาเลยมาโทรหาผมคุณชัยขอปรึกษาได้ไหม ปรึกษาเนี่ยว่าเนี่ยฉันจะผ่าตัดแล้วนะแล้วฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีมีทั้งบ้านที่ดินอะไรต่างๆที่เยอรมันแน่นอนมีลูกติดด้วยนะครับแล้วก็คุณป้าเขาก็กลัวว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับผมสวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับจากสวีเดนเจ้าสวัสดีครับคุณสุภัตรานะครับผมเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนไหนที่ยังไม่กดติดตามหรือบางคนบอกคุณชัยมันเด้งออกไปให้คอมเมนต์เข้ามาข้างในนะครับระบบจะ run เข้ามาเหมือนเดิมนะครับเพราะบางคนแค่ดูเฉยแกไม่กดติดตามมันก็ไม่เด้งขึ้นมานะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นขอความกรุณาให้ FC กดหรือคอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้ครับจะได้ติดตาม run อัตโนมัตินะครับผมเนาะ ในส่วนนี้ผมคิดว่าคุณป้าทำถูกแล้วนะครับที่ติดต่อมาคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แกก็มีบ้านนะครับหนึ่งหลังและอีกหนึ่งหลังก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ให้เช่า3ห้องนะครับแกก็บอกว่าเอ๊ยังมีลูกติดนะที่อยู่ประเทศเยอรมนีแล้วก็แกก็สร้างบ้านให้ด้วยที่ประเทศไทยนะครับแล้วเป็นบ้านที่ตอนนี้ให้เช่าอยู่นะเป็นบ้านเช่าแบบว่าปล่อยให้นักศึกษาเช่าอยู่ผมก็บอกเมื่อให้นักศึกษาเช่าอยู่แกก็ถามว่าคุณป้าถามว่าแล้วคุณชายจะมีผลเสียอะไรจากคุณป้าไหมถ้าสามีเสียชีวิตนะครับผมคุณแนนนี่สวัสดีครับเนรัตนะครับผม ผมบอกว่า มันมีผลเสียอยู่แล้วคุณป้าเพราะว่าอันนี้ฟังกันดีๆเนี่ย FC นะเพราะว่าการที่สมมติว่าถ้าสามีมันยังไม่มีทำพินัยกรรมให้นะครับเนาะยังไม่ทำพินัยกรรมให้เนี่ยแล้วคุณป้าไม่มีลูกกับเขาแน่นอนเขามีลูกติดอยู่แล้วที่นั่นก็คือเท่ากับคุณป้าได้ 50% ของประเทศเยอรมนีนะครับทั้งเงินธนาคารหุ้นเงินแม่ไม้ไม่เกี่ยวเงินแม่ไม้ก็คือเงินเกษียณของสามีเป็นของภรรยาผู้เดียวนะครับคุณน้อยจากเยอรมันฟังด้วยนะสาระแค่ดีๆนะครับผมนะครับสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เมื่อจากนั้นปุ๊บแกบอกโอเคสามีแกก็ไม่เข้าใจบอกอ้าวจริงๆอ่ะภรรยาของฉันจะได้คนเดียวใช่ไหมเพราะว่าคุณอย่าคิดว่าคน ที่อยู่เยอรมันจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะผู้ชายเขาไม่รู้นะครับผมไม่รู้เขาคิดว่า ก็ภรรยาต้องได้ใช่ไหมล่ะบอกได้ 50% แล้วอะไรอีกล่ะลูกเธอก็ได้ 50% เธอมีลูกติด2คนใช่ไหมกับเมียคนเก่าถูกต้องลูกของเธอก็ได้ 50% แล้วตอนนี้ก็คือว่า คุณอานันต์วุฒินะครับสวัสดีค่ะ FC ค่ะนะครับ ลูกเธอก็ต้องได้ และเธอมีบ้านอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับที่ให้เช่าแล้วจะมีบ้านหนึ่งหลังอีก เธอมีเงินมีที่ดินอีกธนาคารอีกไอ้ตัวนี้ลูกเธอต้องแบ่งกัน นะครับผมและปัญหาของคนเยอรมันน่ะแกจะเขียนพินัยกรรมว่าเนี่ยจะเขียนพินัยกรรมว่าให้ภรรยาอยู่ได้ อันนี้คือหลักของคนเยอรมันที่ทำนะให้ภรรยาอยู่ได้จนตาย ผมก็บอกเขาว่าปัญหาก็คือเกิดขึ้นถ้าภรรยาอยู่ได้จนตาย ลูกชายก็ไม่มีสิทธิ์เขามีลูกชายสองคนนะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขายที่นั่นได้ และลูกชายต้องเสียเงินในค่าบำรุงรักษาบ้านอีกต่างหาก มันทำให้ยุ่งยาก คนเยอรมันบางคนไม่คิดไง คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมียฉันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆ ให้ลูกชายได้เป็นบ้านหลังนี้ก็เข้าใจให้ภรรยาได้บ้านหลังนี้อยู่จนตาย แต่ภรรยาก็ยังอยู่ลูกก็อึดอัดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมาอยู่ได้เพราะภรรยาอยู่ที่นั่นอยู่ ลูกชายต้องเสียค่าซ่อมอีกต่างหาก และใครอยากจะเสียบ้านก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ต้องเสียอีกก็ทะเลาะกับเมียของเขาเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยอธิบายให้เขาฟังว่า มันไม่ดีไม่มีผลดีเลยที่คุณเขียนอย่างนี้ เพราะหลาย ๆ เคส เวลา 19 ปีที่ผมทำมาเนี่ยหลาย ๆ เคสที่สร้างตัวนี้ขึ้นมา แล้วคนส่วนมากคนเยอรมันคนโซนยุโรปส่วนมากจะเขียนว่าให้ภรรยาอยู่บ้านจนตาย หรือตลอดชีวิต อันนี้คือปัญหาแล้วให้ SC อ่ะให้ไปคุยกับสามีว่ามันมีปัญหาเมื่อเธอตายไปแล้ว ฉันกับลูกเธอจะสู้กัน เรื่องมรดก นะครับผมเป็นเรื่องมรดก ผมก็บอกว่ามันไม่โอเค ผมทำมา 19 ปี ผลสุดท้ายเธอตายไปอยู่ในโรงนะมันเธอไม่รู้เรื่องอะไร แต่คนที่จะมาร้องห่มร้องไห้ และโมโหเธออีกครั้งก็คือเมียเธอเอง หรือภรรยาเธอเองว่าทำไมไม่ทำให้ถูกต้องซะ แบ่งก็แบ่งแบ่งกันเลย เพราะยังไงภรรยาก็ไม่อยากอยู่ที่ประเทศเยอรมันต่อเพราะแกแก่แล้วนะครับ แกก็เลยเข้าใจบอก ฉันก็ไม่รู้ ฉันคิดว่าคนเยอรมันเขียนกันงี้ ฉันเข้าใจถ้าเธอมีเพียงเมียที่จะอยู่กินที่นั่นจนตาย อันนี้มีปัญหา แต่ปัญหาคือว่าเมื่อเธอตายไปแล้วเนี่ย ลูกก็มาสู้กับแม่เลี้ยง คือคนไทยเป็นแม่เลี้ยงที่สู้กัน พอสู้กันไปสู้กันมา รู้ไหมเคสหนักสุดผมประมาณเกือบ2 ปี เพื่ออะไรแย่งทรัพย์สินเงินทองด้วยกัน นี่คือปัญหาไง นะนี่คือปัญหาแย่งทรัพย์สินเงินทองด้วยกันเนี่ยคือปัญหาเลย FC ผมก็เลยอธิบายให้แกเข้าใจนะครับผมอธิบายแกเข้าใจว่า แล้วที่ประเทศไทยเหมือนกัน เธอทำ บ้านเช่าไว้ให้เด็กนักเรียน อันนี้ต้องเขียน อันนี้ต้องเขียนหรือให้ทางเราคุณชัยซิสแตน <coughs> กับโนตารีที่ประเทศไทย หรือทนายความที่ประเทศไทย เขียนเป็นสัญญาออกมาหรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไปว่า ข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ สิ่งที่ข้าพเจ้าสร้างมานั้นที่ประเทศไทย ขอยกให้ภรรยาผู้เดียว เพราะว่าจะมีผลอีก เพราะว่าถ้าเขาตายไปมันเป็นทรัพย์สมบัติของสามีที่เขาโอนไปที่ประเทศไทยและสร้าง จะเป็นสร้างบ้านเอ่ยจะเป็นสร้างอะไรต่างๆการเงินที่โอนไปลูกก็มีสิทธิ์ได้ 50% เพราะฉะนั้น ผมก็บอกเขาว่า คุณต้องทำสัญญาอีกตัวหนึ่งที่ประเทศไทยของเยอรมันก็คือของเยอรมันของประเทศไทยก็คือของประเทศไทยนะครับจะไม่เหมือนกัน จนผมอธิบายเขาเข้าใจเมื่อเขาเข้าใจเขาบอกโอ้เข้าใจแล้วสวัสดีครับผมหลายท่านคุณโนตเตอร์นะครับคุณแบ็กมันนะครับและคุณพิมพ์สวินเนอร์นะสวัสดีครับคุณชายจากออสเตรเลียค่ะสวัสดีครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ FC มันอยู่ใกล้ๆตัวและคุณต้องอธิบายให้สามีคุณฟังว่านะครับอย่าหาทำพินัยกรรมแบบว่าให้คุณอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับที่บ้านหลังนั้นนะครับผมไม่ดีเพราะว่ายังไงเมียก็กลับเมืองไทยเพราะว่าไม่สามารถอยู่ที่นั่นต่อได้เพราะว่า1เอกสารไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง2ภาษีเรื่องบ้านเรื่องที่ดินของเยอรมนีคุณไม่รู้นะครับ3เกี่ยวกับการจะอยู่ต่อยังไงที่นั่น ก็ไม่รู้บางคนก็อยู่บนดอยอยู่ภูเขามีรถบัสนะชั่วโมงละคันก็มาอย่างเงี้ยมันอยู่ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นต้องพูดกับเขาจริงๆว่าถ้าเธอตายปันฉันก็ไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันอยู่ลำบากฉันอยากกลับไปอยู่เมืองไทยฉันก็มีลูกอยู่เมืองไทยคุณต้องพูดกับเขาตรงๆแต่ถ้าคุณไม่พูดตาม แล้วแต่เธอมันมีปัญหาตอนหลังเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบจัดการตอนนี้ FC คุณต้องรีบจัดการตอนนี้ไม่ใช่ว่าสามีของคุณเสียชีวิตไปแล้วแล้วจากนั้นคุณก็ fighting กับลูกชายเขาสองคนต้องมาสู้ศาลกันเงินก็ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มีรอเงินแม่ม่ายก่อนอันนี้ก็ไม่มีทุกอย่างจบเลย ต้องทำลายลักษณ์อักษรให้ 100% นะครับ FC แล้วก็ที่ประเทศไทยเหมือนกันถามว่าคุณชัยมีทีมงานทนายความหรือโนตารีประเทศไทยไหมมีครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งไปให้ที่ประเทศเยอรมนีเองให้เขาเซ็นซะฉบับหนึ่งเป็นภาษาไทยฉบับหนึ่งเป็นภาษา เยอรมันผมก็ทำได้นะครับผมไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมส่งจากประเทศไทยและมีการสแตมป์ของโนตารีประเทศไทยด้วยเพื่อป้องกันสิทธิ์ของคนไทยที่อยู่ต่างแดน นะครับ ผมแนะนำให้ทำ FC ไม่งั้นลูกชายสมมติว่าสามีคุณเสียชีวิตน่ะเขาก็หาทนายความที่ประเทศไทยแล้วสู้คุณและต้องการทรัพย์สินเงินทองของคุณที่ประเทศไทยด้วย อันนี้เราต้องป้องกันไว้ก่อน เราต้องป้องกันไว้ก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างสมควรที่จะทำไหมอธิบายฟังถ้าสามีคุณไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะก็ต้องคุยกับผมนะผมก็ต้องอธิบายภาษาเยอรมันนะผมคนเยอรมันอ่ะผมก็จะอธิบายฟังมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้เขาบอกถ้าเขาทำพินัยกรรมมาเขียนพินัยกรรมแล้วเนี่ยผมก็ขออ่านพินัยกรรมว่าพินัยกรรมฉบับนั้นโอเคหรือไม่โอเคหรือมี ที่ไม่โอเคอยู่ข้างในไหมถ้าไม่โอเคผมบอกเฮ้ยอันนี้ต้องเปลี่ยนอันนี้ต้องเปลี่ยนอันนี้ต้องเปลี่ยนนะอันนี้ไม่โอเคสำหรับภรรยาคุณเองผมก็อธิบายเขาฟังด้วยว่า ใครเป็นคนดูแลคุณ ภรรยา ใครอยู่กับคุณมาจนคุณไม่สบายภรรยาใครทำข้าวให้คุณกินภรรยาคุณมีลูกใช่ไหมใช่ผมเข้าใจว่าคุณรักลูกผมเข้าใจไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช่ผมเข้าข้างภรรยาคุณให้ทุกอย่างหมดเลยนะครับผมขอบคุณมากครับพี่ คุณทิพย์นะครับผมสิริทิพย์นะครับผมเป็นไข้หวัดนิดนึงกลับมาจากเมืองไทยปรับอาการอากาศไม่ทันที่นี่5องศานะที่นั่น30กว่าก็เป็นไข้นิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผม มีน้ำอุ่นน้ำชาดื่มนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ จะบอกว่าทุกอย่างนะครับ FC ที่อยู่ประเทศไหนต่างๆนานาตอนนี้เรามีอายุแล้ว FC นะครับอย่าไปคิดว่ามันไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกเมื่อสักวันถ้ามันเกิดขึ้นนะ FC นะครับเมื่อมันเกิดขึ้นมันมีผลเสียกับ FC เพราะฉะนั้นต้องเขียนลายลักษณ์อักษรให้ถูกต้องตามกฎหมายเลยถ้าไม่เข้าใจนะครับก็โทรมาหาผมคุณชัยจะทำไงให้เขาเขียนมาก็ได้เดี๋ยวผมเขียนภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษกลับไปก็ได้เพื่ออธิบายให้เขาเข้าใจก็ไม่เป็นไรครับผมจะให้ผมเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็ให้ก็ได้นะครับส่งไปทางอีเมลเพื่อสรุปให้สามีคุณฟังก็ได้ครับไม่เป็นไรแต่สำคัญที่สุดคืออะไรสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อสามีของคุณเสียชีวิตแล้วไม่ต้องมาสู้กับลูกชายลูกสาวเขานะครับดีที่สุดและประเทศไทยป้องกันด้วยผมเข้าใจว่าคนมีลูกที่เมืองไทยคุณก็อยากให้ลูกที่เมืองไทยไอ้สามีก็อยากให้ลูกที่ต่างประเทศผมเข้าใจแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เรื่องพินัยกรรมเรื่องอะไรต่างๆมันสับสนถ้าคุณไม่รู้เรื่องนะครับผมถ้าคุณไม่รู้เรื่องหาคนที่รู้เรื่องทำ นะครับอาจจะเป็นผมก็ได้นะเป็น คนที่ชี้แนะแนวทางจ่ายค่าปรึกษาก็ได้นะครับไม่เป็นไรก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนาะ จ่ายค่าปรึกษาก็ได้หรือจะให้คุณชัยเขียนเป็นแม่แบบให้ก็ได้นะครับผมก็ไม่มีปัญหาช่วยกันนะครับผม FC นะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ อันนี้คือเรื่องแรกที่เราต้องพูดกันนะครับ FC เราไม่รู้ว่าหลังจากเขาเสียชีวิตแล้วจะเป็นไงบ้างผมทำงานมา19ปีจุดนี้ผมเห็นแล้วว่าปัญหามันเยอะ โดยส่วนมากคนชาวเยอรมันจะเขียนไปว่านะชาวเยอรมันเขาจะเขียนว่าถ้าภรรยาไม่รู้เรื่องเนี่ยให้เป็นลูกเป็นคนดูแลแต่ผลสุดท้ายพวกลูกก็ต้องการบ้านอย่างเดียวหลายๆคนที่อยู่เยอรมันนะครับเยอรมนีผมช่วยก็คือพินัยกรรมเขียนแบบบ้าๆมากเลยว่าให้ภรรยาอยู่ที่นั่นได้ตลอดชีวิตแต่คนที่ ดูแลสิทธิ์คือลูกของเขาแล้วก็ลูกก็มากดขบขี่ว่าให้ออกไปเร็วๆเพื่อเขาจะได้ขายหรือเข้ามาอยู่ได้อันนี้ผมเข้าใจลูกนะผมก็เข้าใจเมียด้วยแต่สามีคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของภรรยาแต่สุดท้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับภรรยาเลยเป็นสิ่งที่แย่ๆมากๆนะครับผม เนาะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราต้องชี้แจงให้สามีของคุณนะครับผมเนาะ ชี้แจงให้สามีเข้าใจว่าอย่าทำพินัยกรรมแบบบ้าๆต้องพูดว่าบ้าๆว่าภรรยามีสิทธิ์ได้ตลอดชีวิตและลูกชายลูกสาวเป็นคนดูแลผมแนะนำว่าอย่าทำ สิ่งนี้ผมคิดว่า FC ครับหลายๆคนเนี่ยที่ผมช่วยมาเพราะเรื่องนี้มีปัญหาขึ้นศาลเกือบ2 ปี แล้วผลจะท้ายปุ๊บนะก็ขอต้องมาสรุปว่าต้องขอว่าเธอฉันขอประมาณเท่านี้นะเอาน้อยที่สุดเพื่อจะกลับอยู่เมืองไทยเพราะยังไงก็มาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับต้องอธิบายให้สามี อธิบายให้สามีเข้าใจนะครับผมเนาะอันนี้ก็ควรที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจอย่างดีถ้าไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาหาผมหรือว่าให้อธิบายให้ฟังก็ได้อันนี้ก็ได้มีค่าใช้จ่ายใน FC นะไม่ใช่มาโทรปุ๊บฟรีก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับผมทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับผมอันนี้ก็ฝากเตือนและกัน FC นะในเรื่องนี้ข้อนี้สำคัญมากเลยก็คุณป้าโทรมาผมก็อธิบายให้ลุงแกฟังแกเข้าใจแล้วแกบอกเดี๋ยวผมจะไปหา โนตารี่ของประเทศเยอรมนีแล้วให้เขียนได้ผมก็บอกได้หรือให้ทางเราเขียนเป็นแม่แบบไปให้ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้ทำภาษาไทยฉบับหนึ่งเพื่อป้องกันภรรยาของคุณที่ประเทศไทยไม่ใช่ลูกของคุณไปฟ้องที่ประเทศไทยอ่ะ อ้าวถ้าฉันตายแล้วมันไม่ทำไม่ได้บอกทำได้ เพราะว่าคุณยังไม่ทำสละสิทธิ์อะไรต่างๆที่ประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นอะไรมรดก เท่ากับลูกชายของคุณได้สิทธิ์ที่ประเทศไทยครึ่งหนึ่งที่ผมทำผมช่วยผู้หญิงไทยนะ เพราะส่วนใหญ่น่ะลูกชายนะลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศน่ะเขาอะไรเขาก็จะฟ้องที่ประเทศไทยนะครับ FC ฟ้องที่ประเทศไทยเพื่อขอสิทธิ์ 50% ที่ประเทศไทยอันนี้ผมป้องกันให้คุณป้าและผมป้องกันสิทธิ์ให้คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเพื่อป้องกันสิทธิ์คุณทำมาหากินมาด้วยกันคุณปลูกมาด้วยกันผมอยากให้ที่ประเทศไทยเป็นของคุณทุกอย่างหมดเลยอ่ะส่วนต่างประเทศเราก็ให้เขาไปคนละครึ่งครึ่งก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่จะเอาทุกอย่างหมดเลยคุณเป็นแค่แม่เลี้ยงนะครับ ผมก็มีลูกนะครับผมก็มีลูกผมก็อยากให้ลูกเหมือนกันผมเข้าใจคนที่เป็นพ่อแต่ประเทศไทยเมื่อคุณทำอ่ะก็ให้คุณไปเลยผมบอกเนี่ยประเทศไทยก็ให้เขาไปเลยไม่ต้องมาให้ลูกชายลูกสาวคนอื่นแล้วเขาบอกผมเข้าใจผมไม่เอาหรอกแต่ทางงานทางนี้ต้องทำสัญญาออกมาหรือพินัยกรรมอีกฉบับหนึ่งที่ประเทศไทย เพื่อมาขัดแย้งกันนะครับผม อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ส่วนหนึ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันสิ่งนี้นะครับผมคิดว่า FC หลายๆท่านที่ยังไม่รู้ลองถามสามีของคุณ FC ว่าที่รัก ฉันขอดูพินัยกรรมหน่อย พินัยกรรมเขียนยังไงบ้าง แล้วลองส่งให้ผมดูครับผมมีค่าใช้จ่ายการอ่านอธิบายให้ฟังแต่มันก็ชัวร์สำหรับคุณพี่ตอนนี้ยังทำได้อยู่ถ้าเขาตายไปแล้วไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้แล้วบอกเฮ้ยเธอมากลับทำพินัยกรรมใหม่สิพินัยกรรมฉบับนี้แย่มากเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรีบทำต้องถามสามีว่าเธอทำพินัยกรรมแบบไหนเนาะ คุณพี่เข้าใจยังเลย FC เข้าใจยังพินัยกรรมฉบับนั้นเขียนยังไงถ้าไม่เข้าใจถ่ายรูปมาชัดๆส่งมาให้ผมนะครับแล้วทางเราอ่านเอกสารให้และแปลเป็นภาษาไทยให้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับและอธิบายให้เข้าใจอีกครั้งเพื่อความสบายใจของคุณพี่เองและป้องกันเพื่ออนาคตถ้าสามีของคุณพี่เองเสียชีวิตไป อันนี้คือปัญหาหลักนะครับก็เตือน FC ด้วยกันที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ มีสามีและทำพินัยกรรมแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าเอาพินัยกรรมออกมาแล้วอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามา ดูคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพินัยกรรมที่สามีจะทำพินัยกรรมก็ตรวจสอบให้คุยกับคุณชัยสักนิดนึง ผมจะได้อธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ที่ประเทศไทยก็ได้นะครับผมก็ได้นะครับ ก็จะผมจะคุยกับเขาว่าอะไรเป็นไงบ้าง เมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็ทำตามที่ผมบอกอ่ะลูกก็มีสิทธิ์ภรรยาก็มีสิทธิ์นะครับ50 50 ประเทศไทยเป็นของภรรยาไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือการตัดปัญหาไปแล้วนะครับผมเนาะไม่ต้องว่าภรรยาอยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับและลูกอยู่ไม่ได้ อันนี้ก็คือขัดแย้งกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่ดี แล้วผมหวังว่า FC ทุกท่านลองไปถามสามีของ FC นะว่าที่รัก ดูพินัยกรรมว่าเธอเขียนไงบ้าง จากนั้นถ่ายรูปมานะครับ ส่งมาให้ผม ผมจะได้อธิบายให้คุณพี่ฟัง โอเคไหมครับ และ FC ด้วยที่ดูผมนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามคุณชัยสแซนและกดไลค์กดแชร์คุณชัยสแซนตลอดเวลานะครับยังไงนะครับ คนเราคนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกันนะครับ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาหารือกันครับผมคนไหนที่ยังนะครับที่ยังไม่ add ไลน์ ID คุณชัยสแซนมาก็ add ไลน์ ID มาเลยนะครับก็ 063 6 461 6165 เดี๋ยวก่อนถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวผมบอกผิดสักครู่สักครู่ บอกผิดนะ เดี๋ยวจะบอกผิดนะ 063 เดี๋ยวกันสิ เออ อ่ะ 0634616165 Line ID คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อีกครั้ง 0634616165 อันนี้ Line คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่งครับถ้าผมไม่รับก็คือลูกน้องน้องแต้มหรือน้องขวัญรับนะก็เขาสามารถรับสายได้นะ บอกน้องแต้มน้องขวัญก็คือเลขาผมนะครับ แล้วจากนั้นถ้ามีปัญหาจริงนะก็สามารถบอกน้องแต้มคะน้องขวัญคะอยากคุยกับคุณชัยเรื่องนี้ คุณน้องแต้มน้องขวัญจะคัดกรองเอกสารต่างๆ ว่าคุณพี่พูดอะไรบ้างจากนั้นก็จะส่งสายมาให้ผมเนาะเพราะเมื่อผมรู้แล้วผมจะคุยกับคุณพี่ว่าเออเป็นงี้เป็นงี้ต้องแนะนำไงบ้าง หรือ ส่งพินัยกรรมมานะครับถ่ายรูปพินัยกรรมว่าอันนี้โอเค จะเป็นทุกภาษาได้หมดครับส่งมาครับผมเดี๋ยวทางเราทีมงานคุณชัยเซนจะอ่าน แล้วก็อาจจะแปลภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมที่รับชมคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้ติดตามมาตลอดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ